อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้ครับมันไม่เชิงมารีวิวนะคือมาเล่าละกันแน่นอนครับวันนี้จะเป็นตัวคีย์บอร์ดครับซึ่งเป็นคีย์บอร์ดตัว Royal Kludge นะตัวนี้เป็น อาร์ เค แปดสิบสี่ ก็คือจะตัดตรงส่วนของ Num Lock นะครับแล้วก็เป็นตัวฟังก์ชันนู่นนั่นนี่ต่างๆที่อยู่ตรงมุมเนี้ยมีแค่แถบนี้แถบเดียวแล้วก็มี Arrow ให้อยู่ข้างล่างตรงนี้เห็นไหม Arrow Key แล้วก็เป็นอย่างนี้เลยเป็นคีย์บอร์ดแนวสไตล์แบบมินิมอลมันมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำส่วนตัวผมเนี่ยด้วยที่ผมเป็นคนที่จัดโต๊ะที่ต้องการความ clean ต้องการความสะอาดสีขาวดูกว้างอะไรเงี้ยก็เลือกคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องคีย์บอร์ดตัวนี้ทำไมแล้วมันแตกต่างคีย์บอร์ดทั่วไปยังไงนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะ สองพันเก้าสิบ กว่าบาทอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าแบบหาซื้อได้แบบไม่ออนไลน์นะซื้อแบบตามหน้าร้านก็จะมีร้านเอชอันนี้ผมเห็นอยู่ก็ราคาสูงกว่านี้นิดนึงหน้าร้านจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้นแต่ว่าก็ต้องไปถามก่อนนะว่าที่หน้าร้านเนี่ยของเขาหมดหรือเปล่าเพราะว่าผมลองไปถามดูของมันหมดโดยที่คีย์บอร์ดยี่ห้อนี้ได้รับความนิยมสูงมากณปัจจุบันนี้นะครับก่อนหน้านี้ต้องเท้าความก่อนว่าคีย์บอร์ดที่เป็นทรงแบบนี้เป็นแบบไร้สายหรือใส่สายก็ได้เป็นแบบ Mechanical เป็น Custom Keyboard เนี่ยจะได้รับความนิยมตั้งแต่แบรนด์ Keychron เนี่ยเข้ามาซึ่งแบรนด์ Keychron แน่นอนเนาะเป็น Custom Keyboard ที่ค่อนข้างที่จะ High End แล้วก็ราคาสูงมากๆแล้วก็ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนต้อง work from home มันก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนพยายามที่จะหา inspire หรือว่าหาแนวทางในการจัดโต๊ะคอมซึ่งคีย์บอร์ดเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้โต๊ะคอมของคุณเนี่ยสวยอ่าทีเนี้ยก็จะมี Keychron เนาะคือราคาเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับราคาอยู่ที่ประมาณอ่าสามสี่พันขึ้นเลยตัวเริ่มต้นนะถ้าแบบจบตัวท็อปของเขาเลยก็เป็นหลักหมื่นแต่ว่าก็มีคีย์บอร์ดที่ทำออกมาคล้ายๆแบบเดียวกับ Keychron นั่นคือตัวนี่ Royal Kludge ตัวนี้ครับซึ่งราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแบบหกสิบเอ็ด คีย์ เอ็ม เค หกสิบเอ็ด ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นแปดสิบสี่ คีย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆแน่นอนมันฟังดูเหมือนจะราคาสูงถ้าเทียบกับคีย์บอร์ดทั่วๆไปที่เป็นสายที่เป็น Mechanical แบบ Full Size แต่ว่าถ้าอยู่ในหมวดของ Custom Keyboard เหมือนกันตัวนี้ถือว่าราคาถูกมากๆแล้วนะครับราคาแค่ สองพัน เทียบกับแบรนด์แบบอย่าง Keychron อย่างเงี้ยโอ้โห สี่พัน ห้าพัน ต้องมีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณ อยากจะเข้ามาเล่นตัว Custom Keyboard ก็สามารถที่จะเล่นได้เนาะตัวนี้ก็สามารถทำได้แทบจะทุกอย่างเลยเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันกลุ่มจัดโต๊ะคอมช่วงนั้นค่อนข้างที่จะบูมมากนะครับแล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนตกเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้แล้วได้เห็น การจัดโต๊ะคีย์บอร์ด หุยทำไมสวยจังเลยอ่ะไม่มีสายแล้วแบบ เวลามันวางอยู่บนโต๊ะ มีมอนิเตอร์ มี light bar อะไรมันดูสวยมากเลยนะ แล้วก็หาเมาส์สักตัวหนึ่งที่เป็นแบบบลูทูธหรือเป็น wireless อย่างเงี้ย เออ วางคู่กัน เฮ้ย มันไม่มีสายอ่ะ มันดูแบบมินิมอลแล้วมันดูไม่รกเลยอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเราก็เลยศึกษา พอเริ่มศึกษาขึ้นเรื่อยๆ ในกลุ่มก็ป้ายยากันไปป้ายยากันมา เนี่ย ถ้าอยากเริ่มต้นราคาไม่สูง Custom Keyboard ก็เริ่มจากตัวนี้ก็ได้นะ เริ่มจากตัว Royal Kludge ก็ได้ เป็นตัว อาร์ เค แล้วแต่ความถนัดนะ ชอบแบบปุ่มมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมเนี่ย สาเหตุที่ผมเลือกตัว สี่สิบแปด คีย์มา เพราะว่ามันยังมีปุ่มฟังก์ชันด้านบน มันไม่ต้องมากดปุ่มฟังก์ชันเข้าไปในคีย์บอร์ดด้านในไง ที่แบบเป็นคำสั่งทับซ้อนกัน มันก็ยังแยกแยกกันอยู่เนาะ มันก็สามารถใช้งานได้ดี ส่วนตัว Num Lock ตัวเลขเนี่ย แล้วแต่ความถนัดของคน ผมเองผมเป็นคนที่ใช้ MacBook มาใช้โน้ตบุ๊กมา ไม่มี Num Lock ค่อนข้างที่จะถนัดตัวเลขด้านบนอยู่แล้ว อ่าอันนี้ไม่ได้ติดปัญหาอะไร และอย่างหนึ่งที่ชอบไซส์ประมาณ แปดสิบสี่ เนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้เล็กแล้วก็ใหญ่จนเกินไป มันอยู่ในขนาดที่กำลังดีแล้วก็ไม่ได้กินพื้นที่มากนัก แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัว ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ก็เวลาวางเนี่ย ข้อดีของคีย์บอร์ดที่มันเป็นคีย์บอร์ด แปดสิบสี่ คีย์ เวลาเราวางกับตัวเมาส์ฝั่งนี้เนาะ มันก็จะทำให้มือเราเนี่ยสองข้างเนี่ยไม่ถ่างออกจากกันเยอะ อันนี้แล้วแต่ความเคยชินนะ ถ้าเป็นคีย์บอร์ด full size แล้วแล้วเมาส์เราถ่างแบบเนี้ย พอเวลาเราจะกลับมาพิมพ์ มือซ้ายเราอยู่ตำแหน่งที่แป้นเหย้าเนาะ เป็นตำแหน่งที่ดี แต่ว่ามือขวาเนี่ยมันจะกลายมาเป็นเอียงแบบนี้ แล้วก็เมาส์แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดที่มันเป็นไซส์ที่ไม่ได้กินพื้นที่มาก แล้วอ่ะเมาส์อยู่ตรงนี้อ่ะสมมติเมาส์อยู่ตรงนี้ เวลาเราเลื่อนเมาส์เสร็จปุ๊บ เวลาเราจะมาพิมพ์ มันจะไม่ห่างกันเยอะ มันจะสามารถกลับมาพิมพ์แบบนี้ได้เลย แล้วก็มือก็จับเมาส์ได้ คือมันจะไม่ถ่างแบบ ถ้ามี Num Lock อ่ะ มันจะถ่างออกมาแบบนี้ เวลาเราจะมาพิมพ์เราต้องเอื้อมมือมาแบบนี้ แล้วมันจะเอียงแบบนี้ นึกภาพออกใช่ปะคือผมลองมาหมดแล้วไง แล้วก็ลักษณะการนั่งก็มีส่วน คีย์บอร์ดตัวนี้มันเลยทำให้เฮ้ยสรีระในการนั่งในการตำแหน่งการวางมือการทำงานมันดูกระชับมากขึ้น มันทำให้ง่ายต่อการกดคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่สามารถใช้งานได้ สาม โหมด นั่นคือเสียบสายเป็นพอร์ต Type C สามารถใช้เป็นแบบบลูทูธก็ได้ ใช้เป็นแบบ wireless ก็ได้ ซึ่งมันก็จะมีปุ่มให้ปรับอยู่ข้างหลังนะ ตรงนี้จะเป็นตัว B กับ G นะครับ ถ้า B จะเป็นบลูทูธ G จะเป็น wireless G ก็คือย่อมาจากตัว สองจุดสี่ จี เป็น wireless สองจุดสี่ จี แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด on off ก็ว่าไป ถ้าเกิดเรา off แล้วเราเสียบสายมันก็ใช้งานได้ แต่ถ้าเราเปิด on ไว้ เราไม่เสียบสาย เราใช้ wireless หรือบลูทูธก็ได้ มันก็จะติด แบตเตอรี่ค่อนข้างอึดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้นานนะครับ คีย์บอร์ดไม่ได้กินไฟอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟแบบโหตลอดเวลาขนาดนั้น มันสามารถตั้งได้ โหลดแอปพลิเคชัน โหลดตัวโปรแกรมมานะครับ เข้าไปโหลดเลยพิมพ์ใน Google ว่า อาร์ เค แปดสิบสี่ ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็เข้าไปโหลด โหลดเสร็จก็สามารถที่จะ setting ได้หมดนะ setting โหมดไฟ setting macro setting ปุ่มนู่นนั่นนี่ได้หมดเลย ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆ แล้วก็สามารถเซตได้ว่า เอ้ย คุณอยากจะให้ไฟเนี่ย sleep กี่นาที สาม นาที สี่ นาที ห้า นาที หรือนานสุด สามสิบ นาที หลังจากที่คุณไม่ได้กดอะไรเลยแล้วให้ไฟเขา sleep ดับเองเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้คือเจ๋งมากๆ เป็นการช่วยการประหยัดพลังงานด้วยสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องซื้ Custom Keyboard ในเมื่อคีย์บอร์ดทั่วไปมันก็ใช้ได้อะถูกกว่าด้วยและเป็น Mechanical เหมือนกันด้วยอะและเป็น Full Size ด้วย ถูกกว่ากันตั้งเยอะราคาเริ่มต้นประมาณ หก เจ็ดร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย ก็มีนะครับ เป็น Blue Switch Red Switch Brown Switch ก็มี ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าคีย์บอร์ดเหล่านั้นเป็นคีย์บอร์ดสาย ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของสายที่จะต้องแบบโหโยงใยมาให้มันเห็นแล้วมันแบบมันดูแบบไม่สวยเงี้ยแล้วแต่แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นคีย์บอร์ดที่ไร้สาย ถึงจะเสียบสายก็เป็นสาย Type C แล้วเราสามารถหาซื้อสาย Type C ที่มันแบบสวยๆได้อะอันนี้คือสายที่ผมซื้อมาซึ่งมันก็ราคาสูงแหละ <laughs> ราคาประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท ซึ่งโหราคามันคือพอๆกับไปซื้อคีย์บอร์ดตัวใหม่ที่เป็น Mechanical Full Size ได้เลยนะครับตัวเริ่มต้นเนาะมันมีอะไรหลายอย่างที่ความสามารถมันเยอะ ทีเนี้ยผมได้ลองเว้ยเสียบสายแล้วก็เล่นเกม ปรากฏว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่จะ feeling ดี แน่นอนตัวที่ผมซื้อมาเป็น Red Switch เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ เสียงนุ่มและแน่นมาก อ่า อันนี้คือสิ่งที่ผมเลือกมา แต่สิ่งที่พิเศษนะคำว่า custom keyboard นั่นคือหมายความว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณซื้อ red มาแล้วคุณจะต้องใช้ red ทั้งหมดตลอดไปไง นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างจากคีย์บอร์ด mechanical ราคาเริ่มต้นทั่วๆไปตรงที่ว่า ถ้าคุณไม่ถูกใจ red switch คุณก็แค่ถอดสวิตช์คือเขาเรียกว่า hot switch ได้อะอย่างผมใช้ red เพราะว่าผมต้องการความนุ่มความเบานะ แล้วก็กดแบบแค่จังหวะเดียวในการพิมพ์ทำงานในการตัดต่อเลยใช้ red switch แต่ถ้าผมแบบอยากเล่นเกมล่ะ แล้วผมส่วนใหญ่ผมเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ใช่ พวก Valorant อะไรเงี้ย แล้วปุ่มที่ใช้บ่อยๆเลยอะในการเล่นเกมก็จะเป็นพวก ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนาะในการเดินซ้ายเดินขวาในการเปลี่ยนปืนอาจจะเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม ว่าไป ผมอาจจะเปลี่ยนสวิตช์ตัว ดับเบิลยู เอ เอส ดี ตรงเนี้ยเนี่ยที่เราเดินเดินไปเดินมาบ่อยๆ ในการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยให้เป็น Blue Switch ก็ได้ถ้าคุณอยากได้แรงต้านที่มันแบบดีๆ หรือกดมันๆเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเฉพาะเฉพาะ สี่ ปุ่มนี้ก็ได้ แล้วปุ่มอื่นก็เป็น red คือมันด้วยที่มันคือ custom คีย์บอร์ดเนี่ยมันเปลี่ยนได้หมดเลย มันไม่ได้จำกัดว่า โอ้โห red ต้อง red ทั้งหมด blue ต้อง blue ทั้งหมด brown ต้อง brown ทั้งหมด คุณสามารถเลือกได้ว่า คุณจะเอาตรง อี เอส ซี เป็น black ก็ได้ เอา ดับเบิลยู เอ เอส ดี เป็น blue เอาตรงโซนที่ต้องพิมพ์งานตรงเนี้ยข้างตรงกลางเนี่ยเป็น red ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ อาจจะอยากได้หนึบๆหน่อย เป็น brown เป็นอะไรก็แล้วแต่มันคือมันสวิชมันมีให้เลือกเยอะมาก เสียงที่คุณชอบก็จะแตกต่างกันออกไปในการกดใช้งานในรูปแบบต่างๆ ก็แตกต่างกันออกไปมิหนำซ้ำครับไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสวิตช์นะ คุณสามารถถอดสวิตช์ทั้งหมดออกมาเอง แล้วสามารถเอามาปรับแต่งมา lube มาทำให้มันนุ่มเงียบกว่านั้นอีกก็ได้ ตัว keycap เองเนี่ย อันนี้คือมันเป็น keycap พื้นฐานนะครับ เป็นสีขาว ไฟเนี่ยมันจะลอดเฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษ ส่วนภาษาไทยมันจะไม่ลอด เพราะภาษาไทยจะเป็นสกรีน ถ้าคุณอยากได้ที่มันเป็นแสงลอดที่ภาษาไทยอ่ะ น่าจะเป็นรุ่นตัว อาร์ เค หกสิบเอ็ด ที่ผมเคยซื้อตัวนั้น แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ อาร์ เค หกสิบเอ็ด ถ้าคุณไม่ได้ชอบคีย์น้อยอย่างนั้น คุณชอบคีย์ประมาณนี้ก็ซื้อตัวนี้ แล้วคุณก็ไปหาซื้อ keycap เอา ซึ่งผมบอกนะว่า keycap มีให้เลือกซื้อเยอะมาก คุณสามารถ custom keycap ได้ เปลี่ยนสลับกับสีขาวหรืออะไรก็ได้ หรือจะเป็นชุดเซตของตัว keycap ลายนั้นๆ มีให้เลือกเพียบ มีทั้งงานไทยงานเมืองนอกงานญี่ปุ่นอะไรคือเพียบไปหมด ผมเห็นเยอะมากเลยโหยิ่งในกลุ่มแบบจัดโต๊ะคอมอะเนาะโหคีย์บอร์ดทำไมมันสวยนะ คือแบบการที่เขาเปลี่ยน keycap กับไฟกับอะไรต่างๆนานาแล้วมันการคุมธีมต่างๆนานาโหมันเฟี้ยวมาก คือผมไม่เคยเห็นความสำคัญไอ้ส่วนตรงนี้เลยเว้ยแล้วรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองนะในความคิดผมตอนแรกมันสิ้นเปลืองแต่พอเราได้ลองเข้าวงการนี้แล้วเรามาเล่นดูเนี่ยมันสนุกแล้วมันก็มันไม่เบื่อเพราะว่าถ้าคุณเบื่อคุณก็สามารถที่จะปรับแต่งเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ถ้าสมมติว่าคุณซื้อคีย์บอร์ดที่ไม่ใช่เป็น custom keyboard อาจจะเป็น mechanical ที่มันเป็นตายตัวอยู่แล้วอะไม่สามารถที่จะถอดสวิตช์ได้ หรือบางรุ่นอาจจะถอดสวิตช์ได้ในการที่แบบเออเปลี่ยนสวิตช์ซ่อมนู่นนั่นนี่ แต่ว่าเนี่ยคือ custom keyboard ที่ราคา ผมว่าราคาเริ่มต้นสุดแล้ว แล้วก็อย่างที่บอกอะถ้าคุณเบื่อคุณก็แค่เปลี่ยน keycap หรือจะเปลี่ยนสวิตช์หรือจะแบบปรับแต่งอะไรได้หมด คุณเห็นคีย์บอร์ดมันดูเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมดูมันมีขอบมีอะไรใช่ไหมซึ่งจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะถอดขอบได้เว้ย คุณอยากได้แป้นลอยใช่ปะเนี่ยงัดเลย งัดง่ายมากเลยแค่แค่สะกิดมันออกเนี่ยหลุดแหละ แล้วคุณก็สามารถเอาเนี้ยไปพ่นได้เว้ยถ้าคุณอยากได้แบบธีมสีที่คุณชอบ หรือจะถอดออกไปเลยก็ได้ แล้วกลายเป็นคีย์บอร์ดปุ่มลอยแบบนี้เห็นปะแล้วคุณก็จะเห็นสวิตช์ข้างล่างทั้งหมดเลยเนี่ยเลสวิตช์เห็นปะคีย์บอร์ดอ่ะมันก็คือคีย์บอร์ดอ่ะมันก็ใช้ได้หมดจริงมันใช้ได้หมดครับแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ที่มันมากกว่านั้นไงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่คีย์บอร์ดที่ใช้กับคอมมันไร้สายได้มันต่อสายได้มันบลูทูธได้นั่นหมายความว่ามันสามารถใช้กับ iPad ก็ได้ใช้กับ iPhone ใช้กับ Mac ใช้กับระบบ iOS ได้หมดใช้กับ Android ก็ได้ส่วนสมมติว่าคุณคุณมีคีย์บอร์ดตัวเดียวคุณสามารถใช้สวิตช์สลับโหมดไปมาใช้กับรุ่นนั้นรุ่นนี้คือได้หมดเลยเว้ยมันดีตรงนี้แล้วมันมีไฟน้ำหนักก็กำลังดีคือน้ำหนักถือว่ามีนะเวลาวางมันไม่เคลื่อนเลยถ้าเป็นรีวิวเต็มของตัวเขาเนี่ยหลายๆช่องทำไว้ค่อนข้างเยอะและเรื่องสปงสเปคว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยแต่ว่าผมจะมาอธิบายให้ฟังเนาะมันน่าสนใจยังไงผมเนี่ยได้ลองค่อนข้างเยอะพยายามแล้วในการซื้อคีย์บอร์ดสีขาวเพราะว่าอยากได้โต๊ะที่มันแบบอยากให้มันธีมสีขาวเนาะมีแบบมินิมอลเนาะก็ลองซื้อคีย์บอร์ดหลายๆแบรนด์เลยตั้งแต่แบรนด์สองร้อยยันไปแบรนด์ประมาณหลักพันสีขาวเป็น full size บ้างเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้างเป็น แปดสิบสี่ บ้างก็ยังไม่เจอที่มันแบบลงล็อกหรือว่าพอดีกับกับโต๊ะทำงานอะเพราะว่าด้วยที่มันบังคับว่ามันต้องมีสายเสียบเท่านั้นถึงจะใช้งานได้หรืออาจจะเป็นตัวที่มันเป็นสัญญาณ wireless จริงๆก็มีแต่สัญญาณ wireless อะคือผมลองใช้มาหลายรุ่นเว้ยแต่ผมไม่ระบุยี่ห้อไม่ระบุรุ่นนะมันค่อนข้างที่จะ delay delay แล้วก็เวลาตัดต่อเนี่ยรู้เลยว่าโหมันมันไม่ได้จริงๆหรือเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยมันไม่ทันจริงๆแต่ว่าตัวเนี้ยผมลองแล้วใช้สัญญาณ wireless กับเสียบสายอะไม่ต่างกันเลยผมลองเล่นเกม Valo ที่มันต้องเคลื่อนไหวเร็วๆอะเกมแนว เอฟ พี เอส อะเหมือนเดิมคือ feeling มันมันค่อนข้างเสถียรสัญญาณ wireless เสถียรมากครับเล่นเกมไม่หงุดหงิดแล้วมันก็คือเราเล่นเกมได้โดยที่มันไม่ต้องมีสายอะนึกภาพว่ามันมันอิสระในการควบคุม ในการ control สำคัญที่สุดเลยสำหรับคนที่ชอบหรือบ้าในการแต่งโต๊ะคอมเนี่ยแน่นอนมันมินิมอลมาก มันวางแล้วมันสวยมาก มันทำให้โต๊ะทำงานคุณแบบโหไม่รกไม่เห็นสายไฟเลย มันทำให้โต๊ะทำงานคุณน่าทำงานขึ้นเยอะ หรือจะเล่นเกมก็คือแบบสบายๆอ่ะคือถ้าให้มันไล่จุดเด่นของเขาเนี่ยในราคา สองพัน เนี่ยผมบอกเลยนะว่าต่อให้คุณเอาเงิน สองพัน ไปซื้อคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดสายเป็น mechanical สัก สี่ ตัวให้เท่าราคาตัวนี้นะ ก็ไม่มีทางทำความสามารถได้เท่าตัวนี้ ด้วยที่น้องเขาคือ Custom Keyboard ความสามารถหลายอย่างเข้ามารวมกันอยู่ในตัวเดียวในราคา สองพัน ส่วนตัวผมผมถือว่าไม่แพงถ้าคุณได้ใช้ฟังก์ชันทั้งหมดที่ผมได้เล่ามา อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะ คือเขามีช่อง ยู เอส บี Hub ตรงนี้ให้ด้วย คุณต้องเสียบสาย Type C เข้ากับคอม มันถึงจะเป็น ยู เอส บี Hub ได้ ซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียส มันก็มีแค่สายเดียวออกมาจากคีย์บอร์ด เราก็หาซื้อสายสวยๆ มาวาง มันก็ดูสวยแล้วไงอ่ะอย่างผมทำงานนี่คือจอคอมผม และนี่คือ computer ผม ผมพยายามวางให้มันห่างกันให้มันมี space มีช่องว่าง แล้วก็แบบไม่มีสายอะไรมารกรุงรัง มีแค่สายตรงเนี้ยลอดเข้าไปใต้โต๊ะ ผ่านหลังจอ เส้นเดียวเลยนะ เวลาผมทำงานผมอัดคลิปอย่างเงี้ย ผมก็แค่เอา card reader เสียบคาไว้ตรงนี้แล้วเอาเมมเสียบ แล้วก็โอนไฟล์จากตรงเนี้ยจากหน้าโต๊ะเราเนี่ยวางทำงานเสียบปุ๊บโอนไฟล์เข้าคอมได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียบที่คอมไปยื่นที่คอมหรืออะไรเลย อันนี้ดีมากๆ จะเสียบแฟลชไดรฟ์เสียบอะไรข้อมูลที่มันแบบเร่งด่วนหรืออะไรต้องเสียบเสียบได้เลยครับ ผ่านคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย มันดูเก็บงานแบบเขาเรียกว่ามันทำให้โต๊ะมันดูไม่รุงรังอ่ะเอาง่ายๆ หลายๆ คนที่เป็นสายตัดต่อครับ ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะอะตรง ยู เอส บี Hub ตัวเนี้ยเวลาจะเสียบไฟล์งานคลิปมาตัดต่ออะไรแล้วแต่เนี่ยผมว่าตรงนี้แจ่มมากเลย อันนี้สำคัญคือมันเป็นจุดที่มันมันเอาหลาย ๆ อย่างข้อดีของหลาย ๆ อย่างในคีย์บอร์ดทั่ว ๆ ไปอ่ะที่เป็น full size หรือเป็นอะไรก็ตามมารวมกันอยู่ในตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้เป็น custom keyboard ด้วยไงเออในราคา สองพัน ในงบประมาณ สองพัน ต้น ๆ น่าซื้อแค่ไหนสำหรับผมมันลงตัว แต่ถ้าอยากได้ดีกว่านี้ หรืออยากได้จบกว่านี้แน่นอน มันก็จะมียี่ห้ออย่าง Keychron ที่วัสดุไม่ใช่พลาสติกแบบนี้ วัสดุจะเป็นโลหะแน่นอนความพรีเมียมความแน่นหนาก็เพิ่มขึ้นไป แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมาก ๆ เลย แล้วผมบอกเลยว่า keycap สวย ๆ โอ้โหเพียบอะมีแบบของคนไทยที่เป็นโลก้าเนาะที่เป็นลายตุ๊กๆ แบบโหแบบสวยมากแบบสลับสีมาคือเท่อะหรือเราจะซื้อ keycap มาสลับสีเอง custom เองให้มันเป็นคีย์บอร์ดลายเดียวในโลกที่เป็นของเราก็ได้อะด้วยที่มันเป็น custom คีย์บอร์ดอยู่แล้วครับ แล้วก็เรื่องของสวิตช์เรื่องของอะไรที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันอิสระมาก ๆ เลย ถ้าใครสนใจหรืออะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป อันนี้ผมบอกเลยนะว่าผมซื้อจากร้าน Big Penguin ซึ่งเป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังแล้วก็น่าเชื่อถือมากกับคีย์บอร์ดตัว Royal Kludge ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ มันลงตัวบอกเลยมันลงตัวใช้แล้วค่อนข้างปลื้มมากเมื่อคืนเล่น Valorant แบบโหมันอะถอดสายเล่นก็คือโคตรมันอะเอาจริงๆมันมันไม่delay เลยดีมากๆอะก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้หรือว่าใครมีคีย์บอร์ดตัวไหนที่ในราคาใกล้เคียงกันแล้วแบบน่าสนใจอ่ะก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เนาะถ้าผมมีโอกาสผมก็คงอยากจะไปลองเล่นไปหามาจัดมาให้เหมือนเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและตัว คีย์บอร์ด Royal Kludge RK แปดสิบสี่ ก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ